สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool นะครับวันนี้เรามานะครับ ดูนะครับชุด complete set นะครับประกอบเสร็จในชุดเดียวนะครับ วันนี้นะครับเป็นของลูกค้านะครับเฮียณรงค์ชัยนะครับจากร้อยเอ็ดนะครับเป็นชุด complete set นะครับอของ Whale pool นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในแต่ละ part นะครับประกอบเสร็จนะครับในชุดเดียว เริ่มจากเครื่องเกลือนะครับเป็นของ Astralpool นะครับโมเดล viron นะครับ วี สิบแปด นะครับเหมาะสำหรับสระว่ายน้ำประมาณสักไม่เกิน หกสิบ คิวนะครับ เรามาดูตู้ control นะครับ ตู้ control ใบนี้นะครับออกแบบเป็นตู้พลาสติกนะครับเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ข้างในนะครับ ส่วนหน้าตู้นะครับก็จะมีนะครับ main switch นะครับ main manual นะครับ manual ปั๊มติดเลยนะครับเครื่องเกลือติดเลยนะครับ auto นะครับโอเคทำงานตาม timer นะครับ โอเคส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นของไฟใต้น้ำนะครับ on off นะครับ โอเค ส่วนรายละเอียดในตู้ไฟนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น main breaker นะครับส่วนตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ของปั๊มนะครับปั๊มกรองนะครับส่วนที่นี้เป็นเบรกเกอร์ของนะครับเครื่องเกลือนะครับเรามาดูที่นะครับ magnetic นะครับ เอส ที สิบสอง นะครับจะเป็นของตัวปั๊มกรองนะครับ เอส ที สิบ นะครับจะเป็นของเครื่องเกลือนะครับมาดูที่ overload นะครับ เก้าถึงสิบสาม แอมป์นี้จะเป็นของปั๊มกรองนะครับ เจ็ดถึงสิบเอ็ด เป็นของเครื่องเกลือนะครับเรามาดูที่ terminal นะครับ terminal นะครับตัวนี้คือ main power สายสุดนะครับแล้วก็ถัดมานะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นของ ตัวปั๊มกรองนะครับตัวนี้จะเป็นของเครื่องเกลือส่วน terminal สองชุดสุดท้ายนะครับที่เห็นสายไฟต่ออยู่นี้ก็คือเป็นของโคมไฟใต้น้ำนะครับไฟใต้น้ำรุ่นนี้ของพี่ณรงค์ชัยนะครับเป็น ดี ซี นะครับนี่คือหม้อแปลง ดี ซี นะครับสิบสองโวลต์นะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับในชุดนี้ก็จะมีนะครับตัว Phase Protection นะครับ มีตัวนะครับ ป้องกันไฟนะครับตกไฟเกินนั่นเองนะครับมี timer นะครับ timer ที่อยู่ข้างในนะครับเป็นแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับในชุดนี้เราจะตั้งให้นะครับ on นะครับ off นะครับ on off สองช่วงด้วยกัน โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับการตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลาจริงนะครับตัวเลขลูกศรนะครับ ถ้าตอนนี้นะครับเก้าโมงนะครับก็ลูกศรก็ไปดูที่โอเค เก้าโมงนะครับตัวลูกศรนะครับตั้งนี่คือตั้งเวลาจริงนะครับตามนาฬิกาของเรา นะครับโอเคลูกศรถ้าตอนนี้เก้าโมงก็ไปชี้ที่เก้าโมงนะครับส่วนเวลาทำงานนะครับ ตัวสีแดงนะครับนั่นคือ on ตัวสีขาวนั่นคือ off นะครับผมจะตั้งให้นะครับของพี่ณรงค์ชัยนี้ แปดถึงสิบสองนะครับแล้วก็ ก็คือแปดโมงถึงสิบสองโมง ปั๊มกรองก็จะทำงานแล้วก็เครื่องเกลือจะทำงานพร้อมกันนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งนะครับก็จะเป็น อ่าสิบ ห้านาฬิกาจนถึงทุ่มหนึ่งนะครับเป็นสองช่วงด้วยกันนะครับนี่คือเวลาทำงานนะครับแดงคือ on ขาวคือ off นะครับสองช่วงนะครับเวลาทำงานโอเค ต่อไปเรามาดูตัวปั๊มนะครับปั๊มกรองนะครับเป็นของ Whale pool นะครับขนาดนะครับที่เลือกให้ในชุดนี้ หนึ่งจุดห้า แรงนะครับ มาตรฐานงานนะครับ Whale pool นะครับจากสเปนนะครับ ตัวถัดไปนะครับเป็นถังกรองทราย Whale pool เช่นเดียวกันครับถังสีน้ำเงินเข้มๆแบบนี้นะครับเป็นรุ่น ดี แปดร้อย นะครับหรือสามสิบสองนิ้วนั่นเองนะครับตัวนี้สามารถทำ flow rate ได้นะครับยี่สิบสี่ คิวต่อชั่วโมงนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่คือเป็นโมเดล top mount นะครับโอเคส่วนตัวที่เห็นนี้นะครับก็จะเป็นกระบอกเซลล์ของเครื่องเกลือนะครับ viron นั่นเองนะครับ ทั้งชุดนะครับถูกประกอบเสร็จในอยู่ในชุด complete set นะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาตรฐานเลยนะครับสำหรับสระว่ายน้ำนะครับ สระของคุณพี่ณรงค์ชัยนะครับเป็นระบบ skimmer นะครับเราจะมีนะครับทางด้านดูดนะครับของปั๊ม ตัวนี้นะครับท่อเส้นนี้นะครับ ball valve ตัวนี้นะครับต่อไปที่นะครับ skimmer ข้างสระนะครับ ตัวถัดมานะครับเป็น vacuum หรือตัวดูดตะกอน ตัวถัดมาก็คือสะดือสระหรือ main drain นั่นเองนะครับทั้งหมดเป็นสองนิ้วนะครับ ก่อนเข้าปั๊มนะครับมี ball valve หนึ่งตัว ออกจากปั๊มนะครับมี check valve นะครับหนึ่งตัวขนาดสองนิ้วนะครับ ต่อจากปั๊มก็ไปเข้าถังกรองนะครับที่นะครับท่อทางเข้านะครับของถังกรอง เวลานะครับไปนะครับส่งของนะครับ อุปกรณ์ทุกตัวจะถูกแยกชิ้นออกไปนะครับต้องดูให้ดีนิดนึงนะครับตัวท่อด้านบนนี้ก็คือท่อที่มาจากปั๊มนะครับส่วนท่อด้านล่างนะครับเป็นท่อที่นะครับท่อน้ำดีเข้าสระนะครับ โอเคนี่คือ multiport valve นะครับเวลาเรียกสื่อสารกันตัวนี้เรียก multiport valve ของถังกรองนะครับ ตัวนี้คือท่อน้ำดีนะครับออกจากนะครับถังกรองกรองเสร็จเรียบร้อยเป็นท่อน้ำดีเข้าสระนะครับ นี่คือท่อทางด้านจ่ายนะครับออกจากถังกรองท่อน้ำดีนะครับปกตินะครับเวลาใช้งานปกตินะครับ ball valve ตัวนี้นะครับจะเป็น ball valve bypass จะถูกปิดอยู่แบบนี้นะครับนะครับน้ำดีนะครับก็จะไหลเข้ากระบอกเซลล์นะครับทางด้านนี้นะครับโอเคไหลเข้ากระบอกเซลล์ก็ไหลออกทางด้านนี้นะครับน้ำนะครับที่ผ่านระบบเกลือเสร็จเรียบร้อยแปลงเกลือให้เป็นคลอรีนก็จะไหลออกท่อตัวนี้นะครับ โอเค นี่คือท่อนะครับที่ต่อเข้าไปในสระนะครับท่อด้านล่างนี้นะครับ ส่วนท่อนะครับที่อยู่ตัวเดียวทางด้านฝั่งนี้ของถังกรองนะครับ ตัวนี้นะครับต่อสำหรับท่อน้ำทิ้งนะครับ ต่อลงรางน้ำทิ้งของเราได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ต่อไว้ให้นะครับ ตัวนี้ให้ลูกค้านะครับ ต่อใช้งานเองได้เลยนะครับ เป็นท่อน้ำทิ้ง ตัวนี้ไม่ต้องใส่วาล์วนะครับ เดี๋ยวให้ดูรูปร่างนะครับกันชัดๆนะครับ เวลาประกอบนะครับผมก็จะถอดแยกชิ้นส่วนไปนะครับ นะครับ การวางจัดเรียงอุปกรณ์นะครับ ให้เป็นเหมือนเดิมนะครับ โอเค ส่วน terminal การต่อสายนะครับ ก็จะมีแบบนี้ให้ไปในตู้นะครับ ว่าตัวไหนต่อยังไงนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราส่งนะครับ แยกชิ้นส่วนไปนะครับ หากมีข้อสงสัยก็มีเบอร์ช่างนะครับ อยู่ในตู้เรียบร้อยนะครับ คนที่เขาประกอบนะครับ โอเคนะครับ ประกอบเสร็จเป็นแบบนี้นะครับ นี่คืองานของคุณพี่ณรงค์ชัยร้อยเอ็ดนะครับ หากมีความสงสัยประการใดนะครับ ท่านไม่เข้าใจนะครับ เมื่อไหร่นะครับ ก็สามารถเปิดดูได้ใน YouTube นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อใช้งานอะไรต่างๆ ทุกอย่างนะครับ จำรุ่นสินค้าไม่ได้ เปิดดูใน YouTube นี้ได้เลยนะครับ ผมจะทำวิดีโอชุดแบบนี้ให้ลูกค้านะครับ ทุกท่านนะครับที่สั่งชุด complete set นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณพี่ณรงค์ชัยนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ทีมงาน WinwinPool นะครับ ผมพิชานะครับ ก็เป็นคนร้อยเอ็ดนะครับ บ้านเดียวกันนะครับ ก็ยินดีนะครับ รับใช้นะครับ หากมีข้อสงสัยใดๆก็นะครับ โทรเข้ามาปรึกษานะครับ ดูแลกันนะครับ ตลอดอายุการใช้งานนะครับ เรามีอะไรหรือมีอะไรพร้อมนะครับ คอยบริการนะครับ ขอบคุณครับ